สาระน่ารู้จากสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ขอเสนอเรื่อง ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำนิยามของภัยพิบัติกันนะคะ ภัยพิบัติหมายถึง สาธารณภัยอันได้แก่ อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง ภาวะฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง ภัยจากลูกเห็บ ภัยอันเกิดจากไฟป่า ภัยที่เกิดจากโรค หรือการระบาดของแมลง หรือศัตรูพืชทุกชนิด ภัยอันเกิดจากโรคที่แพร่หรือระบาดในมนุษย์ อากาศหนาวจัดผิดปกติ ภัยสงคราม และภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ก่อการร้าย กองกำลังจากนอกประเทศ ตลอดจนภัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ หรือมีบุคคล หรือสัตว์ทำให้เกิดขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ร่างกายของประชาชน หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชน ผู้ประสบภัยพิบัติ หมายถึง ผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน แต่ไม่รวมถึงส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ให้ส่วนราชการมีวงเงินทดรองราชการเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ในระหว่างที่ยังไม่ได้รับเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายดังต่อไปนี้ สำนักเลขานายกรัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรี มีวงเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงกลาโหม มีวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีวงเงิน สิบ ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงมหาดไทย มีวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงสาธารณสุข มีวงเงิน สิบ ล้านบาท กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด แห่งละ ยี่สิบ ล้านบาท กรณีวงเงินทดรองราชการไม่พอ ให้สามารถขยายวงเงินทดรองราชการ เพิ่มโดยตรงต่อกระทรวงการคลังได้ แล้วให้รายงานการอนุมัติดังกล่าว ให้นายกรัฐมนตรีทราบ หลักการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมุ่งหมายที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของผู้ประสบภัยพิบัติ แต่ไม่ได้มุ่งหมายที่จะชดใช้ความเสียหายให้แก่ผู้ใด การให้ความช่วยเหลือต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพ และความเป็นอยู่ของประชาชน หรือเป็นการซ่อมแซมให้คืนสู่สภาพเดิม อันเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า โดยไม่สามารถใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้าง หรือสาธารณูปโภคที่ถาวร หรือก่อสร้างใหม่ได้ เมื่อเป็นที่คาดหมายว่าจะเกิดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินขึ้น ในเวลาอันใกล้ และจำเป็นต้องรีบดำเนินการโดยฉับพลัน ส่วนราชการอาจใช้จ่ายเงินทดรองราชการในเชิงป้องกัน หรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยไม่ต้องประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีฉุกเฉิน ภายในวงเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาท ในส่วนของขั้นตอนการชดใช้เงินทดรองราชการ กรณีส่วนราชการได้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินไปแล้ว ให้ดำเนินการขอรับโอนเงินงบประมาณรายจ่าย เพื่อชดใช้เงินทดรองราชการดังต่อไปนี้ ให้รวบรวมใบสำคัญและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเพื่อส่งให้กรมบัญชีกลางภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับเงินจากคลัง เมื่อกรมบัญชีกลางได้รับใบสำคัญและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินแล้ว ให้ดำเนินการตรวจสอบเอกสารหลักฐานดังกล่าว เมื่อถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้เบิกเงินงบประมาณรายจ่าย โดยวิธีการเบิกหักผักส่ง เพื่อชดใช้เงินทดรองราชการให้แก่ส่วนราชการโดยเร็ว เมื่อได้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินไปแล้ว ให้จัดทำรายงานการใช้จ่ายเงิน ซึ่งผู้มีอำนาจอนุมัติ รับรองและเก็บหลักฐานใบสำคัญต้นฉบับ ไว้ที่ส่วนราชการนั้น เพื่อให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบต่อไป ส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่ได้รับการสนับสนุน หรือได้รับการโอนเงินทดรองราชการ ให้ส่งใบสำคัญและเอกสารที่เกี่ยวข้อง กับการจ่ายเงินมายังส่วนราชการเจ้าของเงิน ภายใน สิบห้า วันทำการ นับแต่วันที่ได้รับเงิน และให้ส่วนราชการเจ้าของเงินดำเนินการตามวิธีในข้อ สามสิบ ทั้งนี้ระยะเวลาในการดำเนินการขอโอนเงินงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินทดรองราชการ จะต้องเสร็จสิ้นภายใน เจ็ดสิบห้า วันทำการ ในส่วนของการจัดหาและการควบคุมพัสดุ ให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ระเบียบนี้คือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ความช่วยเหลือไปถึงประชาชนอย่างทันท่วงที เงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ความหวังในยามวิกฤต สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณค่ะ